ลูก
แกะใต้ลง
เออ
อ่าเอาขึ้นเวทีดิขึ้นเวทีดิ
แกะไม่ได้ลูกไข่
ไข่ไข่เอาใส่หมวกไหมใส่หมวกไหม
เนี่ยมันกระโดดลง
ใส่หมวกไหมลูก
ใส่หมวกใส่หมวกให้ลูก
ใส่หมวกก่อนใส่หมวกกันแล้ว
ใส่หมวกก่อน
เอาไข่ไปด้วย
นี่นี่ใส่หมวกใส่ใส่หมวก เป็นเป็ดลูกเป็นเป็ดอ่ะ
เป็ดเป็ดกันแล้ว
ใส่หมวกให้เป็ดลูกอ่ะใส่หมวกให้เป็ด เก้าเก้าเก้า
โอ้ยเข้าไปในตะกร้าแล้ว เอาใส่หมวกนี่ก่อนดิ
ใส่หมวกใส่หมวกให้ลูกใส่หมวก
ใส่หมวกผมฟูๆก่อน
ใส่หมวกแปลงร่างเป็นเป็ดนี่ลูกเป็นเป็ด
แปลงร่างให้เป็ดก่อน
นะ เดี๋ยวไปโยนนะไม่โยนไม่โยน
อย่าโอ้ไข่แตก
นะไข่แตกแล้ว
กล้องอย่าโยนของเนี่ย